ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับการสุ่มผล The Series ฟาร์มทุกผลสุ่มทุกเลเวลของเรานะครับไม่รู้จะเป็นยังไงต่อนะครับเรามารับชมพร้อมกันเลยครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับใครมีสูตรจริงๆก็สามารถที่จะพิมพ์บอกกันได้เลยนะผมจะเอานำรวมสูตรที่ได้มานะครับไปทำการสุ่มผลในคลิปต่อไปนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับใครที่คอมเมนต์เข้ามาผมก็จะทำการกดหัวใจให้แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการสุ่มผลเกิดขึ้นในสูตรนั้นผมก็จะกดไลค์ให้ด้วยนะครับพร้อมเราไปรับชมกันเลย เฮ้ยถูกแล้วดิ เอ บี ซี นี้นะฮะป่าคุยอ่าแมกมาแอปโอ้โหร้อยห้าสิบไม่ใช่เหรอเราต้อง โซนเยอร์เลยเหรอ อ่าเริ่มจากที่โซนโซนเยอร์นี่ก็อ่าจัดไปฮะอ่าทุกห้าสิบเลเวลนะครับก็คือสามร้อยห้าสิบเลเวลฮะโอเค อุ้ย อุ้ยเข้าอยู่นะเนี่ยอ๋อ มาดิมาดิมาดิ มันทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วฮะนี่เห็นไหม เพราะว่าโซนเยอร์นี่คือตรงไหนบ้างโอ้โหตรงนี้เลยเออมันมีตัวที่เคลือบฮาคิแล้วไม่เคลือบฮาคิอ่ะไอเนี่ยเนี่ยตัวนี้เคลือบฮาคิฟันเราได้ <laughs> ผมต้องหนีไปก่อนนะทุกคน โอ้โหตัวนี้ก็ฟันได้อ๋อฝั่งนี้ฟันได้หมดเลยมันฟันเราได้หมดเลยอะ <laughs> เนี่ยเนี่ยโอ้โหอุ้ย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  อุ้ยฟันได้หมดเลยอ่ะอุ้ยดูดิ ต้องห่างๆไว้นะ ดูจากลักษณะน่าเสร็จ จริงเราต้องรวบรวมแบบนี้เนาะ อ่า มาตอนนี้เราถึง เราครบแล้วแหละแต่ว่า เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนผลตอนห้าสิบเลเวลด้วยนะฮะ อืมอืมโอ้ยดูสิดูเขาทำสิโอ้โหแรงเหมือนกันเนี่ยแรงเหมือนกันอ่าได้แล้วฮะ ไอตัวสุดท้ายโอ้โหมีแต่เครื่องฮาคีอ่ะเอ้ยรู้สึกว่าโอ้ยรู้สึกว่า เอ้ยปกปกติ ปกติเอ้ย ปกติมันมีตัวเครื่องฮาคีอย่างนี้ด้วยเหรอ ผมก็ไม่รู้ เนี่ยไปหาเดินเล่นแล้วมั้ง โอ้โห เรืออันแสนไกลนะฮะเกาะอยู่นู่น อือหือ ไปเล่นกับบอสตัวข้างบนดีไหม เออ เรา quest ไม่ได้แล้วคือแมกมาใช่ไหมตรงนี้ เดี๋ยวพาไปหาแมกมาข้างบนนะ อืม เอาเหรียญวิวิห่วงสมบัติ ดูว่าใครจะเดินกันไหมล่ะ อืมคนน้ำแข็งไม่ไม่แน่ใจว่าจะสู้ได้ไหมนะไป โอ้โห โอ้โหชื่อหมัดเพลิง หมัดหมัดหมัดลาวา โอ้โห ปล่อยมาแล้ว ถ้ามา skill นี้ผมก็หลบได้แล้วครับอืมไม่ต้องกลัวเลยโอ้โหมันใช้อ่ารอรอจังหวะมาแล้วมาแล้ว อ๋อถ้าเล่นแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยใช่ไหม อืม อืม แข็งแล้วฟันฟันโอ้โห ไม่ได้เล่นเลย Quest ต่อไปนี้เราต้องไป spy อะฮะก็อยู่ทางตรงนี้เนี่ย ปีนไปง่ายกว่าคนบอกว่าให้ไปจัดการตรงนั้นไม่อะผมจะจากตรงนี้ ขึ้นมาสักแป๊บเดียวเราก็ถึงแล้วเนี่ยเห็นไหมโอ้ แรง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมลากมาก่อนเลยแล้วกันเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเราปล่อย skill แต่ละ skill ใส่แบบนี้เลยแล้วกัน อืม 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 อืมเฮ้ยได้นะครับโอ้โหเป็นยังไงอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มต่อนะ โอ้โหอะไรนะอะไรนะอะไรโอ้ยสันจิตสเต็ป มาเว้ยการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้ว โอ้โห อืมแข็งไปซะ อืมใส่นะใส่รัวจบ <laughs> บอกแล้วให้มาโอ้โหขอบคุณนะที่มา โอเคไม่แกล้งไปแล้วจ้า <laughs> ลุยต่อลุยต่อ โอ้ไม่โอ้ไม่พี่แกกลับมาแล้วพี่แกกลับมาลอยได้ไม่ไม่ได้เจอกันตั้งนานโอ้โหเจอกันอีกแล้วแล้วนั่นไปไหนอะ โอ้ไม่พี่แกกลับมาแล้ว ไม่นะ โอ้ปรมาจารย์ไอเบิร์น พี่แกกลับมาแล้ว <laughs> จะเล่นงานผม ทุกคน มีคนอยากจะเล่นงาน จัดไป อยู่ไหนการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้วไอ้ไม่นะ <laughs> เอ้ยการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้วทุกคน ไหนอะไปไหนอะไปไหนวะ โอ้โหโอ้โหเจอพลังแมกมา ไหนนะ ไหน อยู่ไหน อ้าว อ๋อ ไอเบิร์ด ไอเบิร์ด จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนอุ้ย ไปละเรา จบละ ทำ quest ต่อครับ ได้เวลาสุ่มผล แน่นอนอ่าอันนี้ก็คือ นั่นเราจะ เนี่ยก็เป็นอาคารที่ไอตัวนี้แหละไอตัวข้างล่างอ่ะ อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อใช่ใช่แล้วก็ มาเดี๋ยวเราล่องเรือไปสุ่มผลกันดีกว่าครับเอาเรือไป ไปละ เอ้ยไม่ใช่เรือมันจอดไว้อยู่เหรออ๋อไม่ยัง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 เพราะว่าผมเออเปิดมาอ่ะ โอ้โหทางสุ่มผลช่างไกลแสนไกลอะไรขนาดนั้นกว่าจะเดินทางไปถึงโอ้โห อะไรกันวะเนี่ยดูสิโอ้ ถึงแล้วจ้า เอาละเดี๋ยวเราก็สูตรเลยสูตรเลย ตีบอสลิงอะฟันปื๊บแบบนี้ครับแล้วก็กอริลล่ากอริลล่าจัดไปกอริลล่าหนึ่งทีจากนั้นก็ก็เออคิงคองคิงคอง คิงคองไปครับ อย่าบอกนะลืมอัดตอนส่งผลให้ดู เฮ้ยผมว่าผมลืมหรือเปล่าเนี่ยลืมอัดตอนสุ่มผลโอ้โหผมได้ผลดามมาแล้ว แหม เฮ้ยจริงเหรอ ไม่รู้ <laughs> น่าจะจริงอะ โอ้ยอะไรกันวะเนี่ยอ่าก็ตามนั้นนะครับ ทุกคนผมได้ผลหนามมาแล้วผมจะจะไปฟาร์มต่อให้ถึงอีกห้าสิบเลเวลนะครับเราเจอกันไปแล้วมุ่งหน้าไปสุ่มผลไม่ใช่มุ่งหน้าไปฟาร์มดิเสียใจ สุ่มผลทั้งทีไม่ได้ลืมเอ้ยไม่ได้อาดอ้าวแหมเป็นอะไรที่ มันผิดพลาดของซีรีส์มากเลยนะเพราะว่าเราซีรีส์นี้คือการสุ่มผลนะฮะแต่เราไม่ได้สุ่มผล เออมาเลย อาคายนุ ฉันพร้อมแล้ว อืมผลหนามไงล่ะ อี โอ้โห เจอทีเจอทีแทบร่วงอ่ะแทบอยากเล่น <laughs> อีโอ้โอ้โหถ้าหลบไม่ได้คิดดู คิดดูถ้าหลบ ชาตินี้มันจะจบไปเนี่ย อ๋อรีบรีบสู้รีบออก โอ้โหโอ้หมัดหมัดหมัด ไม่น่าเข้าไปใกล้มันขนาดนั้น เจอหมัดเดียว <laughs> อีแกก็เก่งเกินเอาล่ะผมได้จังหวะมาแล้วอุ้มนี้ผมได้จังหวะมาแล้วทีมไปอีกนะเปิดฮาคิดวนแบบนี้แล้วก็ เอาทำอะไรโหมเนี่ย มันใช้ไหมโอ้โหหมัดลอยอ้าอ้า อ้า เฮ้ยเฮ้ยมันนอนนอนนี่อี อืม เป็นไง ก็ เวลก็ได้อยู่นะแต่รู้สึกว่าโอ้โห เออมันไกลนะ เออ พวกผลปีศาจไป เพื่อนผลปีศาจไปสิบสี่โอ้ยถ้าอย่างนี้มันก็แย่สิใช่ปะไม่แย่ขนาดนั้นหรอกแล้วก็ไปรับต่อใช่ไหมแล้วก็เราก็รอเบิร์ดเกิดนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม เอาละ อาจจะลองก็ทำต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน เฮ้ยทุกคนได้ปืนมาฮะนี่ปืนใหม่ ได้มาจากนี่อะไรเจ้า บอสอาคาริดูโอ้โหไหนเลย <laughs> โอ้โห ช็อตกันเนี่ย อือหือลายแมกมาอ่ะโหดูสิดูสิลายแมกมาลายแมกมา อ่ะ นี่โอ้โหลำแสงใหญ่มากเลยแล้วเทสสอด โอ้ยยิงช้ามาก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 ครับอุ้ย เฉียดเฉียดเฉียด อ่า อ๋อแบบนี้ก็ได้นี่หว่า combo ง่ายกว่าเยอะเลย เสร็จอาคาริโน ใช้นี้ก่อนครับแล้วค่อยใช้ skill X น่าจะได้ผลกว่ามั้ง ปั่น อ้ายเรียบร้อยพร้อมเคสใหม่ จบครับ <laughs> ไงเป็นไง อ่าก่อนไหนวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห underwater อันอ่า water city under under ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วแหม ฮู้ ถึงสักทีครับ ทุกคน ผมมาถึงแล้ว เอาเรือเข้าไปได้เลยไหมเนี่ยเอาละทุกคนเราก็มาฟาร์มกันต่อนะเพื่อให้ไปถึงเลเวลสี่ร้อยจนได้นะครับ อ่ะขาดอยู่ยี่สิบห้าเลเวลอ้าวทำไมไม่เป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อโอเคอยู่กับคิงแนบตรงนี้ อ้าวผมก็น่าจะลากมันมาก่อนนะเนี่ย โอ้โหดูลักษณะแล้วมอนพวกนี้ มอนพวกนี้น่า โอ้โห <laughs> ไม่ใช่ง่ายๆนะนี่ <laughs> โอ้โห <laughs> เอาโอเคโอเคเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะ เอาละขออนุญาตฟาร์มแล้ว เดี๋ยวเราออกจาก water ครับขึ้นเรือไปทางนี้เลยกัน ไปฮะ เนี่ยเดี๋ยวสุดสุดเบอร์สุดสมผลก็จะมาแล้ว ไหนล่ะอยู่ไหนอะนั่นแหละลำนี้เลย ไปครับมุ่งหน้าไปที่เกาะลิงนู้นเกาะลิง เดี๋ยวเราจะกลับมา Water Seven กันอีกครั้งหนึ่งตามมาแล้วนะฮะไปเรามุ่งหน้ากันก่อนครับ เอาละทุกคนสูตรสุ่มผลในครั้งนี้ผมก็ทำตามนี้เลยครับก็คือให้ลิงตีแล้วครับหนึ่งครั้งแบบนี้ครับจากนั้นก็ไปให้กอริลลาตีอ่ะกอริลลาตีหนึ่งครั้งแบบนี้ครับจากนั้นก็ไปให้คิงคองตีหนึ่งครั้งครับ ตีเนี่ยงั้นนะครับถ้าใครมีสูตรจริงๆก็อย่าลืมพิมพ์บอกกันด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะใช้สูตรอะไร เอาแล้วนะ จะสุ่มแล้วนะครับ มาดูกันครับว่าเราจะได้ผลอะไรในการฟาร์มครั้งต่อไป พร้อมแล้วลุยเลยแล้วกันนะครับไป แล้วผลที่ได้คือผลอะไรกันนะ นี่ ผล smoke ครับคุณผู้ชมโอ้โห นี่นี่ผมได้ผล smoke เอาแล้วนะแล้วก็กินเลยนะครับมาสามสองหนึ่ง อุ๊บ อบ อืมอืมอืมโอ้ยอร่อยผล smoke มาแล้วครับรู้สึกว่าจะเคยฟาร์มเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ายังไม่หมดนะเรายังขาดนี่โอ้โห smoke slime เป็นยังไง ตั้มแบบนี้ฮะแล้วก็ smoke blaze อืมแบบนี้ฮะแล้วก็ smoke bomber ครับแบบนี้ฮะเนี่ยเอานี่นี่เจ้าคิงคองเมียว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 เรียบร้อย <laughs> อ่าไปแล้วครับ เราจบสักทีสำหรับเลเวลสี่ร้อยฮ่าฮ่า